ตื่นเต้นได้ไหมครับเนี่ย นะครับ
ชุดเท่จังเลยครับ
ขอตื่นเต้นแป๊บนึงโอเค วันนี้ผมมากับโปรเจกต์ชื่อว่า Toucher นะครับโต๊ะตัวเดียวที่สามารถเปลี่ยนอนาคตขององค์กรได้ โต๊ะประชุมเป็นเสมือนหัวใจขององค์กรนะครับแล้วก็ โต๊ะประชุมตัวนี้ของ Toucher เนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันที่หลากหลายสามารถล่นระยะเวลาในการประชุมได้สามารถรวบรวมข้อมูลรวบตึงข้อมูลทั้งหลายแหล่ที่เกิดในการประชุมเข้ามาประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอออกมาให้กับผู้ร่วมประชุมได้อย่าง น่าอัศจรรย์คราวนี้โปรเจกต์ Toucher เนี่ยมันเกิดมาจากการที่ส่วนตัวชอบหนังไซไฟโต๊ะประชุมตัวนี้มันจะเป็น touch screen ใหญ่ๆแล้วก็มีการ พัฒนาแอปพลิเคชันบางอย่างที่ช่วยกับให้ช่วยเหลือในการประชุมนะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อจัดการ ข้อมูล Big Data สำหรับองค์กรด้วย มี ERP ที่จะใส่ลงไปในนั้น ERP ที่จัดการข้อมูลเรื่อง Enterprise นะฮะ ที่จะใส่ลงไปในนั้นทำให้โต๊ะประชุมตัวนี้สามารถเป็น War Room ก็ได้หรือจะเป็น Personal Use ก็ได้เพราะว่าเราจะเชื่อมต่อกับ Play Store ด้วยก็สามารถจะเป็น Personal Use ได้เหมือนกันครับ ส่วนโต๊ะตัวนี้เราเสนออยู่ที่ 60% ครับสำหรับ Shark ในราคา 5 ล้านครับ
โต๊ะอยู่ไหนครับโต๊ะ
โต๊ะเป็น prototype ตอนนี้มีแค่มีแอปพลิเคชันที่พัฒนาแล้ว
มีโต๊ะหรือยังครับเนี่ย
2 ส่วนก็คือแอปพลิเคชันเรื่อง ERP ที่พัฒนาแล้วเป็น beta ครับแล้วก็มี แอปพลิเคชันที่เป็นเกี่ยวกับภาษีครับอันนี้ก็พัฒนาแล้วเป็น beta เหมือนกันครับแล้วก็ในส่วนของตัวประชุมเป็นการดีไซน์ beta เหมือนกันครับเป็นดีไซน์อย่างเดียวยังไม่มี dev ครับ
ผมฟังผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ คุณบู
ครับ
ครับ
ลองถาม
ก็ผ่านครับก็ยัง too early ไปหน่อยเดี๋ยวรอมีโต๊ะมีแอปมีอะไรมาเล่นกันให้ดูก่อนนะฮะแล้วก็ว่ากันอีกที
อ๋อได้ครับ ได้ครับ ให้ดูด้านหลังก็ได้ครับ
ดูด้านหลังนะ
ทำไมไม่เอามาด้านหน้าล่ะครับ
อ๋อพอดีไอตัวโต๊ะมันเป็นโต๊ะขนาดใหญ่และฮาร์ดแวร์มันใช้เงินทุนสูง
ขออนุญาตผ่านแล้วกันนะครับสำหรับผมว่ายังเร็วเกินไปที่จะลงทุนณเวลานี้นะครับ
ครับ
คุณแอนครับ
ขำอะไรครับผม ผมไม่มั่นใจเลยเนี่ยตื่นเต้นอยู่ด้วยครับ
ผมเลยขำด้วย
พอขำแล้วผมไม่มั่นใจเลยนั้น
โอเค
อะไรก็เป็นไปได้ฮะรอฟัง
อะไรก็เป็นไปได้อะไรก็เป็นไปได้
ในรายการ Shark Tank ใช่ไหมอะไรก็เป็นไปได้
อะไรก็เป็นไปได้ เชิญฮะ
ครับใครมีใครจะเสนอ
คุณกิตถามดิฉันเหรอ
วันนี้จริงๆต้องมี
ไหมครับ
ใช่ฮะต้องเลือก
partner อีก2 คนแต่ว่าผมเขาให้ผมมาเป็นพูดคนเดียว
ไม่ดิฉันจะคุยเฉพาะกับคุณกิต แล้วก็คือกับ Shark ทุกคนพอเท่านี้หันอย่างนี้ก็หันอย่างนี้พอ เพราะดิฉันไม่ถนัดหันตรงนี้ ดิฉันจะไม่คุยด้วยเสียเวลาขอบคุณค่ะ
สุดท้ายผมขอผ่านเหมือนกันครับ
ผ่านนะครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ ครับ
ใส่ชุดไซไฟมาคราวหน้าครับ
ได้ครับ
คือแต่งชุดอะไรมาไม่ให้เกียรติคน
ผม ผมยังไม่รู้ตอนแรกเขาขายโต๊ะ10 ล้านหรือขายอะไรกันหรือเปล่า
ค่ะ ทีมงาน Death Plan นะคะ
ครับ
คือการจากไปแบบไร้กังวลค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการวางแผนก่อนที่จะจากไป ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยมีด้วยกันทั้ง 6 ส่วน ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของการทำเอกสารพินัยกรรม แล้วก็แจ้งมรณะ ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นส่วนของโรงพยาบาล การปรึกษา การเจ็บป่วย หรือว่าในส่วนนี้เนี่ยอยากผลักดันให้เกี่ยวกับสิทธิ์ของผู้ป่วยว่าสามารถเลือกได้ว่าจะเจาะคอหรือว่าจะอยู่หรือว่าจะไป 3 จะเป็นส่วนของการบริจาคร่างกายและบริจาคอวัยวะ ซึ่งอยากจะทำในออนไลน์ได้เลย แล้วก็มีการส่งบัตรประจำตัวผู้บริจาคร่างกายให้ทางไปรษณีย์ ส่วนที่ 4 จะเป็นส่วนของร้านค้า ร้านโลงศพเกี่ยวกับพิธีกรรม วัด แล้วก็ ทุกๆอย่างเกี่ยวกับการจัดพิธีกรรมทุกศาสนาค่ะ แล้วก็ส่วนต่อไปส่วนที่ 5 จะเป็นในส่วนของ community ในการพูดคุย รวมทั้งเรื่องของรีวิว สินค้าและบริการของแพลตฟอร์มเราก็คือเว็บไซต์เรา แล้วก็เกี่ยวกับการมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่า หลังจากที่เราเสียคนที่รักไปเนี่ยเรามีการรับมือเกี่ยวกับอารมณ์ช่วงนั้นยังไง มาแลกเปลี่ยนความเศร้ากัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ในส่วนต่อไปเป็นส่วนที่ 6 จะเป็นในส่วนของการสั่งเสียเหมือนตู้เซฟความทรงจำของเรา เหมือนตู้เซฟความลับของเราในเกี่ยวกับว่า เรามีอะไรอยากจะบอกคนที่รักในวันที่เราไม่อยู่แล้วไหมให้กำลังใจเขาหรือว่าเป็นข้อความสุดท้ายที่เราอยากให้เขาว่าเขาสู้ๆนะ หรือว่าอะไรที่เราไม่เคยบอกเขาแล้วอยากให้เขารู้หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วจะอยู่ในส่วนตรงนี้ ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยจะถูกส่งให้คนที่เราเลือกไว้หลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการบริการตั้งแต่การแจ้งตาย หรือว่าตั้งแต่ก่อนที่จะเสียชีวิต ในเรื่องของการทำพินัยกรรมอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้าย ซึ่ง pain point ของหนูเนี่ยมันเกิดจากการที่หนูเนี่ยได้เสีย คนสำคัญเป็นบุคคลในครอบครัวไป แล้วก็คือไม่เคยเสียใครเลยในครอบครัว ก็เกิดว่า ทำไมทุกอย่างมันดูยากไปหมด ทุกอย่างมันไม่เคยเกิดขึ้น เราไม่เคยหาข้อมูลมาก่อนว่าการที่เราเสียใครไป หรือว่าเขาเสียเราไปเนี่ย เขาจะต้องทำยังไง ต้องทำอะไร หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากจะก็คงจะมีคนไม่รู้เหมือนหนูเหมือนกัน ที่จะแบบทำตัวไม่ถูก ก็เลยอยากให้เขาเริ่มตั้งแต่แบบ รู้ตั้งแต่ตอนนี้จัดการแต่ตอนนี้
ก็คือจะขอ 500,000 บาทค่ะแลกกับหุ้น 15% ค่ะ
แล้วตอนนี้เริ่มทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
ก็มีพวก connection นะคะติดต่อไว้พวกวัดแล้วก็
เคยไปคุยค่ะ
คุยตามสถานที่ต่างๆที่เราดีลไว้
มีเว็บหรือยัง
ยังไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มีเว็บเลยเหรอโอ้โห
คือวันนี้คุณเขียนไว้ในเว็บเขาว่า อย่าไปถอดปลั๊กผมนะอย่าไปผ่าตัดนะให้ผมตายไปเลยแต่ถ้าญาติเขายืนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่คุณไปถือไว้ด้วยเว็บเนี่ยมันไม่ถูกยอมรับด้วยอะไรทั้งสิ้น คุณจะวิ่งไปทะเลาะกับญาติเขาไม่เว็บฉันเขียนอย่างเงี้ย มันเรื่องนี้มันยาก
แม่ไม่มีคำถามเลยลูกเพราะแม่อึ้งเลยตั้งแต่เห็นนะ แม่ขายแต่ entertainment แม่ขอ bye นะลูกนะ
จริงๆ ผมเจอแล้วพูดอะไรไม่ค่อยออก <laughs> คือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นความจริงที่ทุกๆคนก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันก็มีคนอีกหลายๆคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือตรงนี้อยู่ นะครับแต่ว่า มันไม่ใช่ธุรกิจที่ผมอยากจะทำ นะ แต่ว่าอยากจะให้กำลังใจนะครับก็ คือผมมีความรู้สึกดีกับน้องทั้งสองคนเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมติน้องทำนี่สำเร็จเนี่ยน้องอาจจะช่วยคนได้อีกหลายๆคนในโลกใบนี้ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าจะทำอะไรถ้าสมมติมันเกิดขึ้นกับเขาอะ แต่ไม่อย่างที่บอกว่าคือธุรกิจนี้คืออาจจะไม่ได้เหมาะกับผมก็ขอผ่านตรงนี้นะ
โดยการไปเอาคอมมิชชั่นเอา partner เนี่ย ไม่น่าจะใช่แต่ถ้าไปช่วยหลังการตายเนี่ยปัญหานั้นน่าจะเยอะกว่าเยอะเพราะผมเห็นคนที่จากไปแล้วมีคนที่อยู่เนี่ยเจอปัญหาเยอะแยะเนี่ยมีเยอะมาก ผมว่าต้องแก้ปัญหานั้นๆมากกว่า โอเคครับบายก่อนวันนี้
ครับผมโชคดีครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โชคดีนะครับโชคดีนะครับ
แม่อาจจะไม่ได้ซื้อบริษัทหนูนะลูกนะ แต่ว่าอาจจะเก็บโบรชัวร์ไว้ใช้บริการเพราะว่าเตรียมฆาตกรรมสามีที่บ้านนั่นนะลูก โชคดีค่ะลูก
จุดเริ่มต้นของ Genius School Thailand ค่ะ การที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้เกิดจาก 3 เสาหลักด้วยกันนะคะ ก็คือพ่อแม่ ครู และสังคมค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องการที่จะสร้างสังคมนะคะ ที่จะทำให้เด็กเติบโตมาอย่างแข็งแรง โดยที่ได้รู้ตัวตนจริง ๆ ว่าพวกเขาเป็นใคร เราจะไม่ตัดสินปลาด้วยการให้เขาไปปีนต้นไม้แข่งกับลิงค่ะ
Genius School Thailand นะครับคือศูนย์ฝึกอบรมคุณพ่อ คุณแม่และคุณครูนะครับเพื่อนำสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดให้กับเด็กๆถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ของประเทศเรานะครับเรานำเอาหลักการนี้ร่วมกับสถานทูตฟินแลนด์มาปรับใช้ให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยของเรานั่นเองนะครับ
เพราะเราเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะมีความแตกต่างกัน เราจึงจะสร้าง curriculum นะคะ หรือหลักสูตรให้เด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันขึ้นตามความฝัน ความชอบ ความถนัด และเป้าหมายในชีวิตของเด็กแต่ละคนค่ะ
เพราะความเชื่อของเราครับไม่มีเด็กคนไหนที่ไม่อยากเรียนรู้เพียงแต่วิธีการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนแตกต่างกันดังนั้นคนที่ควรเข้าใจที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่และคุณครูหน้าที่ของเราคือจะพัฒนาคนเหล่านี้เพื่อให้เขาเป็นเส้นทางที่สวยงามเพื่อให้เด็กๆทุกคนเติบโตบนเส้นทางของเขาครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจึงอยากกราบเรียนเชิญคุณช้างนะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมไทยนำสิ่งดีๆเหล่านี้มาเสริมสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในประเทศเราให้ดีขึ้นขึ้นไปอีกนะครับเปิดทางเลือกใหม่ๆโดยการเราขอเงิน8ล้านบาทแลกกับหุ้น 10%
โรงเรียนต้นแบบของเราอยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ ชื่อ The Buddy Genius School ค่ะ
เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะหลักสูตรไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบของผู้ปกครองถูกไหมฮะ
จริงๆ แก่นของมันทุกที่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าหลักสูตรความไม่เหมือนกันจะอยู่ที่เด็กแต่ละคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ เวลาเราเริ่มอะค่ะ เราจะเริ่มจากการสัมภาษณ์เด็กก่อน สัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าเขารู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วอะตัวตนความถนัดความชอบเขาคืออะไร
ได้ทำมานานยังครับ
ปีกว่าๆค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าเขาต้องมาหาคุณอ่ะคุณเป็นปรมาจารย์หรือไง ทำไมคุณคิดว่าคุณ ปีเดียวสามารถ train ครูได้ไปหาทุกคนต้องเข้ามา Genius School อยากรู้
ครับอยากให้พี่บีแชร์
เพ
pain point หน่อยครับ
ราะในมุมนี้ครับคือเราเห็นแล้วว่าเริ่มจากสิ่งแรกที่เราเป็นครับเราเป็น ในฝั่งผู้ประกอบการแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าน้องๆที่ค่อยๆทยอยโตขึ้นมาเนี่ยเขากว่าจะเจอตัวตนตัวเองมันใช้เวลานานมาก
ไม่อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณไง
ใช่ไหมครับ ครับผม
แต่ทำไมเขาต้องเชื่อคุณ
ทำไมเขาต้องมาเรียนกับเธอ
ทำไมคุณพูดอะไรก็ได้ทำไมผมต้องเชื่อคุณทำไมผมต้องเดินมาหาคุณ
คือเราเริ่มต้นจากการเป็น mentor เป็น mentor ให้กับเจ้าของกิจการค่ะ
เอาเป็นว่าคุณมาจากฟินแลนด์แต่ไม่รู้ว่าฟินจริงหรือเปล่านะ คือดิฉันขอคอมเมนต์ชัดๆเลยนะคะดิฉันเนี่ยเป็นคนเป็นแม่ลูกสอง
ครับ
นะคะลูกดิฉันสองคนเนี่ยเกิดมาจากการอุ้มบุญที่อเมริกาของคุณเนี่ยดิฉันสนใจ แต่ดิฉันมีความรู้สึกว่าวันนี้ที่คุณมาพูดเนี่ยคือคุณพูดแบบ theory หมดเลยคือเขาเรียกว่าทฤษฎี
ครับผม ครับผม
เราไม่รู้ตกลงคุณสอนอะไร
ครับผม
ดิฉันกับสามีเนี่ยคือถ้านั่งฟังกันอยู่อย่างเงี้ยสนใจ
ครับผม
สรุปสั้นๆเลยนะ
ครับ
ดิฉันคิดว่าดิฉันไม่ซื้อ แต่จะส่งคุณเบนจามินสามีไปเรียนก่อน และถ้าใช้ได้ซีซั่นหน้าคุณกลับเข้ามาขอบคุณค่ะ
เบสนี่กรุงเทพหรือ base หาดใหญ่ครับตะกี้ที่พูดว่ามี
Base ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพครับ
อยู่ที่กรุงเทพแต่
ในการ train นะครับ
ครับในการ train
มีสาขา main อยู่ที่หาดใหญ่
ใช่ครับ
ทำไมฮะ
ครูคนแรกที่เราเห็นศักยภาพของเขาสูงสุดเขา base อยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ
อยู่ดีๆคุณอยู่กรุงเทพไปเห็นครูที่หาดใหญ่
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าชะตาฟ้าลิขิตมั้งคะอยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็มีเพื่อนแนะนำเขาให้พบกับเราตอนในร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ ตอนที่เขาขึ้นมาทำธุระในกรุงเทพ
แสดงว่าอันนี้มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
หลังจากที่เราประกาศตัวออกมาครับว่าเราเริ่มทำ Genius School ว่าเราเริ่มมองหาคุณครูที่จะเข้ามาร่วมกัน
เอางี้แล้วกันนะครับคือผมเนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะเร็วเกินไปที่ผมจะเข้าใจด้วยเวลากำหนดนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าอันเนี้ย เป็นไอเดียที่ดีอยากให้ลองทำต่อไปนะครับ แต่ผมเองเนี่ยอาจจะต้องขอผ่านนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้
ธุรกิจเนี้ยที่จะทำเป็นธุรกิจเนี่ยมันน่าจะเกิดจากความบังเอิญนิดนึงมันไม่ได้เกิดทั้งหมดด้วยแต่อยากจะขยายต่อซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่80 ล้านตอนนี้ที่มาขอเนี่ยคิดว่ายังมากเกิน
เพราะว่าทางเราเนี่ยจริงๆแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องให้
หมดเวลาอธิบาย
ก็เช่นกันครับก็คิดว่ามูลค่าคง นึกไม่ออกว่า80 ล้านมาจากตรงไหนด้วยรายได้กับอันนี้นะครับแต่ว่าก็เรื่องการศึกษาก็ดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ตัวผมก็คิดว่ายังเร็วไปนิดนึงนะฮะก็อาจจะขอผ่านแต่ว่าคิดว่าผมก็พอรู้จักครูที่เชี่ยวชาญทางด้านฟินแลนด์เหมือนกันเดี๋ยวแนะนำให้นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เจอกันซีซั่นถัดไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะบอกให้เขาไปแล้วเขาไปเลยอ่ะเนี่ย